สวัสดีพวกเราโอสกลับมาทางคลิป Battle Vanguard เวลาแห่งการทลาย
ครับผม
meta นะครับผมวันนี้เป็น
ครับผม
Drajeweled กับ Youthberk Skyfall Arms นะครับผม
อุ้ยได้ข่าวคลิปที่คลิปแล้วคลิปที่เราคนแพ้ไปเนี่ยไม่ได้เดินทางต่ออีกเหรอ
เออ เออเดินทางต่อเพราะว่าการเดินทางเรายังไม่สิ้นสุดแค่ตรงนี้
คือมันไม่มีอะไรจะขายแล้ว
เราจะเล่นจนกว่าจะชนะ
จัดไป
ซอก้านั่นเอง
กี่คลิปเลยไอ้เหี้ย
จริงๆจริงๆคลิปนี้จริงๆซีรีส์นี้นะมันจะจบตั้งแต่คลิปแรกแล้วเพราะว่าผมตั้งเป้าหมายว่าชนะคือหยุด
เออชนะเลย
อืมคลิปแรกชนะเหมือนเดิม เหมือนเหมือนตอนค่าเหรียญซ้อนเลยคุณคุณว่าจบซีซั่นแรกอย่างไว
เฮ้ยไม่ใช่กู อันนั้นไม่ใช่กูใครไม่รู้เอาเด็กที่ไหนมาเล่นไม่รู้
<laughs> อ๋อเรียกว่าอะไรนะ โอเค เป็นไงไปดูเลยครับ Stand Up Vanguard
เออ
スタンドアップ、ヴァンガード。
ไอ้ดาโกคิดสักอย่างหนึ่งกี่เกาะ
ดาโกคิด
หัวห้า หมายจุดชนะเริ่มก่อน
ชนะเลือกครับเริ่มก่อน
เอ้ยใช่
ได้เริ่มก่อนนาที
มันก็เริ่มก่อนอยู่ดี
หลังจากแพ้มาสองตา
เปลี่ยนอะไรดีเนี่ย เปลี่ยนหนึ่งใบเดี๋ยวให้เปลี่ยนสองใบเป็นหนึ่งใบครับ
เบนบอก กูแพ้แล้ว หายไปหาก่อน <laughs> รอบชิงหายไปกูแพ้แล้ว
ไม่ไหวว่ะเพื่อนมือบีกอะไร
เริ่มก่อนเทนจัว ทิ้งคอริโน่ครับไลท์ อันนี้เหมือนกลับมาอยู่ในภาควิวเดรสนั่นเองนะ <laughs> ไม่ใช่ดีวายแล้วแต่มีจี้อยู่
เฮ้ยแต่นี่ก็มีของใหม่ไม่ใช่เหรอ
เออมีของใหม่ใช่
เออไม่กี่ใบไม่กี่ใบ
ไม่กี่ใบใบเดียว
เออ มีเหมือนไม่มี
<laughs> ยัสโซจบ turn ครับผม
พอเดินรอ เอาล่ะ เลือกทิ้งไม่ถูกเลยครับ
<laughs> ต้องเก็บทุกใบ
ไล่แวนการ์ดเริ่มหลังจั่วหนึ่งแล้วก็แปะเคสได้สามเอเนจีครับผม จั่วหนึ่ง โอ้โหแปะพลังตีไป
โนการ์ด
ใจเช็คไม่มีอะไร
คิดเข้าทิกเกอร์สแตนแอนด์ดอ
ผ่านเลย
สามเอเนจี ทิ้ง ไร ยูทเกสองสกิลคอริโน เสิร์ชเรลฟอร์มหนึ่งใบขึ้นมือแล้วมือหนึ่งใบจะโซ
เว้ย ของฟรี
เสิร์ช สไปค์ขึ้นมือโฆษณาได้นะเฮ้ยสปอนเซอร์ได้นะ
มันไทยอินกี่คลิปนะ
ทุกคลิป
ดี
กินทุกวัน
ได้ข่าวมึงกินโค้กกับอิชิตัน
<laughs> โซบาสโดดคอ skill soul blast หนึ่งมาลงสนาม เหลือฟอร์มหนึ่งใบเข้า soul
โอ้ย
ครบละ
ฟรีจังวะ
แน่นอน
ใส่อย่างละแบบ
ยกเว้นใบนี้
แบบไปนี่ชิบหายเลย
ใบนี้สองใบ
สองใบนี่สองใบ
เออการกักแดมคนหนึ่งเขาใส่เทมเปสสองใบกูใส่เออ
เออใส่ทางบาร์สิสองใบ
อย่างใดโจมตีใส่ vanguard
เข้ามาดิครับ
ได้เช็ค
damage check ไม่มีอะไร
โจมตีใส่ vanguard
ไม่กัน
<laughs> โจมตีใส่ vanguard
ไม่กัน
จบ turn แค่นี้
คาเดนรอเพราะไหลเดซับบางกาดูชื่ออะไรไม่รู้ช่วยดากองอ่าซีเกนหนึ่งตัวอะไรครับโดดช่องไหนคิดก่อนมือเท่าไหร่
หกใบ
ไม่แห่ตีไม่ใช่เบนแต่ก็ได้สามจีด้วยตีครับไม่ดีเปล่าวะมือหกอ่ะ
มือหกครับ
ลงมา skill โชว์เกรดสี่หนึ่งใบในมือแล้วก็ soul charge หนึ่งเอาการ์ดเกรดสองก็ต้องเอาการ์ดอะไรก็ได้จาก soul หนึ่งใบโดดลงมาได้เลยโดดเป็นตัวนี้ลงมาไปที่หนึ่งหมื่นโจมตี vanguard
Intercept
หนึ่งหมื่นโจมตี vanguard hit soul charge ให้ปล่อยเลยเหรอ
no guard ปล่อยเลย
ได้เช็ค
เล่งให้มึง deck out ขีดเข้า trigger มาทาง van
โอเคเด็กวอลง่ายขนาดนั้นเลยวะเฮ้ย soul charge heal trigger
นี่ไง heal trigger ไปแดก
หมื่นแปด skill เมื่อตีหรือ boost บวกห้าพันได้
สองหมื่นสามอย่างนั้นเหรอ
สองหมื่นสามขอห้าบาท
ไม่ประกันโอ้ยคีย์ไปแล้วสามใบ
ถ้าใช้ skill นี้จบเลย เข้า soul ผ่านเลย
อันนี้ด้วยเข้าสอง
เออเข้า soul skill ของตัวนี้
stand stand ดอชิบหายละ
ทำไมวะ
เฮียเลย <laughs> ทิ้งไปหนึ่งใบ
แปลกแปลกแปลก
ไลท์ยูทเบิร์กสกายฟอร์ม
強い。だけどそれでこそ俺が憧れた狭間みちるだ。俺のターン、天を落とす時が来た。ユースベルク、スカイフォールアームズにライド。
skill counter blast หนึ่งเอาเฟโรโกซ่าขึ้นมือ
อะไรเป็นการเดียนฟาริโอซ่า
เออวิงการเดียมเลวิโอซา soul blast หนึ่งเอาเลโอฟอร์มหนึ่งใบเข้า soul จากนั้น soul blast จั่วการ์ดหนึ่งใบ
เก่งจัด
เว้ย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 
โอ้ย จัดรอบก่อนก็ได้เกิน
โทษครับโทษครับโทษครับ
รอบนี้ก็เปิดกอง
โทษครับ
โกงไม่หยุดเลยว่ะนี่แหละประเทศเนี่ยเหรออันดับสองของประเทศ
อาโซ เออเออกูโกงหมดอ่ะไม่โกงจะอยู่ที่สองได้ไง <laughs> หยอกหยอกหยอกจั่วการ์ดหนึ่งใบชิบหายละมือกากคอแมวนะครับผมเอาไล่ๆสองใบกับ ride deck เปิดห้าคอหนึ่งตัว
ความเลยไง
หงายตัดนะครับคอไม่กดเทคให้ยูทเบิร์กโจมตีใส่ vanguard สองหมื่นสามพัน
เท่าไหร่ โอ้แรงจัดสองหมื่นสามพันเลยเหรอ เอาไงดีวะ สองหมื่นสามพัน
ใช่แล้ว
วันไรสองหมื่นห้าพัน
Twin Drive first check second check ส่งก็เป็นกูจริงๆ
ตาย
Level Dress Youthberk Level Form Full Blast คาร์บันหนึ่ง
โหจัง
บวกหมื่นห้าบวกคริเตะไปได้กอง
เออ
แถวหน้าบวกหมื่นห้าตัวนี้บวกห้าพัน
จัดไป
สองหมื่นแปดโจมตีใส่ Vanguard
กาโร่โออาทริเกอร์กาโร่
Twin Drive first check heal trigger พลังให้เซควันหน้าข้างนี้
เด็กคิวอีกเหรอ
heal หนึ่ง damage second check critical trigger
เออ
ส่งผลส่งผลส่งผล
เวอร์เวอร์
<laughs> ส่งผลทั้งหมดให้เซควันหน้าครั้งนี้
คือคนบานได้
ในกูสา โจมตีใส่ Vanguard
ทีเดียว
สามหมื่นแปดคีเดียว
ดาเมจเช็คคีพลังแวน
ห้าหมื่นสองคี
บีจี
เฮ้ย
เฮียจะตายแล้วเอาไปเลย
จบ turn ride เป็น ฟูฟูบาเทีย ride เป็นสกายโฟอาร์ม
สกายโฟอาร์ม
โฟอาร์ม
ในสามเอจี ทิ้งไซเคิลไลท์เป็นราจีเวลคิวไซเคิลจวน
僕のターン。魔法竜ドラジュエルドにライド。
ไอสกิลเกตสองกัน โดนไลท์ทับโซชาร์จหนึ่ง มีเกตต่างกันในโซสี่เกตเอ้ยสามเกต
สามเกต
จะได้จวนหนึ่ง แล้วก็สกิลไซเคิลโดนทิ้งจวนหนึ่ง อ่าสกิลราจีเวลความหนึ่ง โซชาร์จการ์ดสองใบ ถ้าชาร์จเกตต่างกันได้จวนหนึ่ง ผมจะ
นี่มันเบนดาร์กอิเล็กคูล่า
เออ อะไรวะ
ไม่รู้ไหม
เฮ้ย ชิบหายละเกตไม่พอ ลงสกิลโชว์เกตสี่โซชาร์จหนึ่ง โดดการ์ดจากโซได้หนึ่งใบ ไปเลย
โซโซ trigger ไปเยอะอยู่นะ
แล้วไงวันน้อง พี่ก็เล่นได้หมดอ่ะ
แต่จะจั่วเปล่า
หรอ ขอเท่านี้ แล้วก็
แต่จะจั่วเปล่า แต่จะจั่วเปล่า
ตอบบริเตือน
แต่จะจั่วเปล่า
จ่ายเจ็ดจัว ปึ๊บจ่ายเจ็ดได้จั่ว ไม่น่าให้กูจั่วเลยวะ เฮียมันหลอกกู
<laughs>
โตขาดเกรดสามมือเท่าไหร่อ่ะ
สี่แปดแปดใบ
อื มแปดเลยเหรอ ไม่เป็นไรเอาชัวร์
เฮ้ย
ไปเลยตัวนี้อ่าเมื่อตีโตมีเกรดต่างกันสี่ใบได้บวกหมื่นแต่ตอนนี้ยังไม่ครบขาดหนึ่งเกรด มีสองเกรดสามเกรด
เอาเมตีอย่างนั้นเหรอเกสามเข้าโซ
รอเลยล่ะครับเมตีสกิลเมดบอกว่าเมื่อตีเกรดสามหรือสูงกว่าเอาการ์ดหนึ่งใบเข้า soul จาก drop แล้วบวก ห้าพัน ตามเกรดที่เอาเข้าเอาอิกนิสเข้า
เฮ้ย
soul เป็นเกรดสี่บวก สองหมื่น ก็เป็น สามหมื่น ตี vanguard
เฮ้ย
เบาๆเพื่อน
สองหมื่นแปด สามหมื่นสามจ่ายสามเอเนจีโจการ์ดหนึ่งใบ
โอเคอันนี้ soul เกรดต่างกันสี่เกรดแล้วบวกหมื่นหนึ่งเมื่อตีสองหมื่นตี vanguard
เฮ้ยตีแรงจัด
ฮะ
โนการ์ด
ฮะ
ฮิวทิกเกอร์พลังให้แวนการ์ด
โอ้ โหตก trigger อย่างนี้ผมก็แย่สิครับ
คอยปรับเป็นหนึ่ง
สกิลดาจิเวลเมื่อตีถอด soul เกรดต่างกันสี่เกรดศูนย์หนึ่งสองสาม นี้วะถอด เออถูกละไม่เอาไม่เอาถอดศูนย์หนึ่งสองสาม อ่าปรับพลังของ vanguard ฝั่งข้ามให้กลายเป็นหนึ่งแล้วก็อ่าตัวเองบวกคีถ้าฝั่งข้ามเกรดสาม skill ของตัวนี้บอกว่าล็อกลากูนเห็น soul blast พร้อมกันสี่ใบหรือมากกว่าคว่ำหนึ่ง stand อันนี้บวกหมื่น
คิวกันคิให้ฝั่งตีมาแล้วพลังเป็นสองคิที่ไม่ใช่จาก
โอ้ย
trigger shield จะบวกอีกหนึ่งหมื่นห้าพัน
เป็นเท่าไหร่
เป็นสองหมื่นห้า
ไกลอีกหนึ่ง
ตีเท่าไหร่นะสิบสาม
หมื่นสามหมื่นสามอันนี้สองได้
สองหมื่นห้ากับหนึ่งสองได้จัดมาสองได้เข้า
สองได้เข้า วินไดเฟิร์สเช็คสกันเช็คคิดเข้าทิกเกอร์ส่งพลังให้ล็อกลาคูน หนึ่งคี ตีบวกอีกหมื่นเป็นสามหมื่น skill ของตัวนี้ van เป็นดาจิเวล boost ได้สี่หมื่นสอง critical โจมตี vanguard
Perfect guard
โอ้ย vanguard ได้หมดเลยเว้ยจบเพลละ
Stand and draw ไม่เพอ อ้ามือใบ
อ้าว ไม่เพอหรอกครับน้อง มือเจ็ด
จะแพ้อิกนิสอย่างนั้นเหรอเป็นไปไม่ได้
มึงจะแพ้เพราะหนุ่มติดเตียงอ่ะน้อง
อ่ากูจะไม่แพ้ทิ้งมาหนึ่งใบเปิดเด็กสามใบ
วัยรุ่นติดเตียง
คอ
เฮ้ย
skill ทำงานเปิด top deck
จัดไป
ไว้บนไว้ล่างก็ได้
ไม่คิดนานแล้วครับ คุณทาจิบานะทำไมจะดูล่ะครับ
ไว้บน เย้
ทำไมมันคิดนานแล้วเอาไว้บนวะมันเลือกเอาไว้บนหรือล่างอะไรใช่ไหม
ใช่
แปลกแปลกแปลก
แล้วบวกสองพันคอเปิด top deck ไว้บน <laughs> บวกสองพัน
ต้องคิดอีกเหรอวะ
สองหมื่นสามพันจำตีแสบ vanguard
สองหมื่นสามพันถ้า
ใช่แล้ว
life หนึ่งเซตฐานะบวกหมื่นห้า
full blast
เออฟูบาสใช่ไหม
แถวได้บวกหมื่นห้า
ไม่ป้องกันเข้ามาเลย
วินได้ first check
โอ้
second check
ไอ้นี่มันเหลี่ยมวีดิเกอร์
เลเวลเดรส full blast counter blast เตเมด
เออ
แรงจัด
โอ้ตัวนี้ก็แรงนะเว้ย
เออ กูกัดได้ กูกัดเมดไม่พอ ฐานะบวกเป็นห้าแวนบวกคีบวกหนึ่งได้
อันนี้ เช็คได้เดียววะ
เจ๊ได้เดียวสองหมื่นแปดสองคีหนึ่งได้
สองหมื่นแปดที่เหลือเท่าไหร่
สามหมื่นสามหมื่นแปดสี่หมื่น
สามแปดสี่หมื่นขอข้างละสามหมื่น
ใช่
กาโด เอ้ย เออละโอ้วาทิกเกอร์ลูกหนึ่ง ห้าหมื่นสามสี่หมื่นสาม
เช็คซะตัวไรมือคือดีที่คอลิโทนิกาหัวเรนเลียกาโด
ห้าหมื่นเลยล่ะครับ แปลกๆนะแปลกๆ
ห้าหมื่นสองคี
อ่าสองแปด skill ใบนี้บอกว่าเมื่อเข้าช่องการ์ดหรือเมื่อลงช่อง rear โชว์เกรดสี่หนึ่งใบสามารถเลือกได้หนึ่งเทคเลือกเทคบวก shield หมื่นห้าเป็นสี่หมื่นสาม สี่หมื่นสามสี่หมื่นแปดห้าหมื่นสาม
พี่มันกัดเขาได้ยังไงสามหมื่นแปด
No guard damage check front trigger
จบ turn
เข้า turn stand and draw
ไลท์สกายฟอร์อาร์ม
เกือบตาย Ride the Vanguard
จะแพ้แล้ว
Drajeweled Ignis จำชื่อเต็มไม่ได้ ขึ้นไปขึ้นไป เอาละไม่มีอะไรละ เข้า Battle Phase
<laughs> แค่นี้เองเหรอ
แค่นี้แหละ
ทำดีๆเป็น
เอาการ์ดจาก soul จาก drop สามใบไอ้จาก drop ไม่เกินสองใบเข้า soul ถ้าเกิดมีเกรดต่างกันสี่เกรดแถวหน้า buff หมื่นห้า ศูนย์หนึ่ง สองสามสี่แถวหน้า buff หมื่นห้า ตีบวกหมื่นหนึ่งเป็นบวกไปสามหมื่นห้าโจมตี
สามหมื่นห้า
Vanguard
สองหมื่นแปด สามหมื่นแปด
อิกนิดโจมตี skill อิกนิดบอกว่าเมื่อตี soul blast การ์ดทั้งหมดห้าใบที่เกรดต่างกันห้าเกรดปรับพลัง vanguard ฝ่ายข้ามกลายเป็นหนึ่งคีบวกหนึ่งเออเป็นศูนย์แล้วก็
เป็นศูนย์เป็นศูนย์
retire rear guard ทั้งหมด skill ล็อกดากูนคว่ำลุก
เอเลเมนทาเลียเซนติชูด ให้ฝั่งมีเทคทิปเปิลได้ไม่ต้องทิ้งมือ
โกงจังวะ triple ได้ second check third check
พร้อมหรือยัง มึงพร้อมหรือยัง
ชิบหายแล้ว แล้วเมื่อกี้มันโชว์ว่ามันมีปูอาซีใบ ยังไงมันก็มี
ยังไงก็มีเหรอเดี๋ยวกูให้ดูหนึ่ง
เอ้ยเอาหมดแล้วเหรอ
สอง สามสี่
อะ มึงใช้เร็วจังวะ
กูต้องโจทย์ให้เจอคาริโน
ชิบหายแล้ว มันทำไม่ได้นอกจากตัดข้างสองหมื่นห้า
เท่ากับ
สามต้องตีแวนป่ะเฮ้ยเอาไม่ครบนี่
ไม่มันบวกมันบวกจนจบ turn มันบวกจนจบ turn
อ๋อก็สามหมื่น
มันบวก turn ละครั้ง
จบเพอแล้ว
Stand and draw
ผมพร้อมตายแล้วครับ
เพอร์โซนาไลโด
ペルソナライド。
ผิดใบผิดใบ เพอร์โซนาไลโดจบกันหนึ่งใบ
ฮะ
เป็นสามเอเนจีอีกสามเอเนจี
หน้าตาแปลกๆนะครับ
ทิ้งไปหนึ่งใบเปิด top deck สามใบ ตูไปเรียคอ
โอ้แล้วเขาได้เผลอด้วยอ่ะเอาอะไรไปรอดอ่ะ
skill จ่ายสาม energy เปิด top deck สามใบ คอ
โอ้ย แปลกๆ
ที่เหลือใต้กองเอ๊ะเดี๋ยวจะไว้บนดิที่กันเรียงได้มันเรียงได้
ใบบนได้ด้วยเหรออุ้ย
มันเรียงหนึ่งใบไว้บน
อ๋อ
แล้วก็สามารถเปิด top call ได้ ไม่กี่ใบ
สี่ใบครับ
ไม่มี turn หน้าอีกแล้ว ไว้บน เมื่อกี้มันใช้เกียร์สี่เกียร์สามแล้วก็เกียร์สอง คอ คอ
เออโอ้โห โอ้
ให้ยูทเบิร์กโจมตีใส่ vanguard สองหมื่นสามพัน
มันเรียง trigger มาอยู่แล้วแหละไม่งั้นมันไม่แปะบน งานไหนเดียวตายชัวร์เอาไงดีเนี่ยกาโดแวนไม่เกตสี่บวกหมื่นห้าสองหมื่นแปด สามหมื่นแปด
สองได้
สองได้เข้า
เช็คซะโดไรเวอร์เกตโตฟอร์ด トリガー鮮烈パワープラスいちまん
โอ้ ตายครับตายผมแย่ผมแย่
セカンドチェックフォロードトリガー鮮烈パワープラスいちまん
พี่ก็เก่งเกิน
ก็สองได้
สองไหนเนี่ย
มึงมึงเอื้องเฮียอะไรอ่ะ
ดาเมเช่ เฮ้ย ตาครับ
ความเยี่ยเคยวะ อีกใบที่เรียกไปก็ฟอนต์ฟอนต์ติดกันสามใบ
โอ้ยเหี้ย เกินไปเปล่าพี่ พี่ขาพี่เกินไป พี่เก่งเกินไปละ
โอเคครับผมก็จบไปแล้วครับกับคลิป Battle Vanguard นะผมเป็นฝั่ง Youthberk ที่ชนะไป รอไว้ก่อนไอ้ปื้มกูอยาเราไม่ตายทั้งหมดเราไปเจอมึง
พี่พี่เบียวจังอะ
เอ้าคนทำซีรีส์นี้ไม่ได้เดียวกันทุกคนเหรอ
ฮะ ไม่ได้เบียว
แค่เป็นหนึ่งเดียวกับ Youthberk
เออ
แค่ผมก็จบแล้วครับกับคลิป Battle Vanguard นะครับผมเป็นฝั่ง Youthberk ที่ชนะดราจีเวลไปนะครับผมด้วยความโม้สุดๆนะครับผมหรือเปล่า
ใช่แล้ว พี่ก็โม้เกินเออไม่โม้กูก็ตาย ไม่โม้กูก็ตาย
แค่ครับผมก็ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผมแล้วก็ขอขอบคุณสถานที่ครับร้านเยลบีการ์ดเกมครับผม
ครับผมสามารถอ่าสามารถมาเล่นหรือว่ามาเล่นกับมาเจอพวกเราได้ครับผม
สำหรับวันนี้ก็ ใช่แล้วที่ร้านเยลบีนั่นเองครับผมสำหรับวันนี้ไม่มีแล้วทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วก็ซีรีส์หรือคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ไปดูกันเลย
ใช่แล้ว บ๊ายบาย เอา
ชาว